จิ้มวิดีโอ
อ๋อวิดีโอเนี่ยอ้าวนี่เขากำลัง จิ้ม
กำลังทำอะไรคะ
อ๋อทาซอสทาซอสอ่ะ
โอโคโนมิยากิ
ให้กับโอโคโนมิยากิค่ะ
อ่ะโอโคโนมิยากิอ่ะ
เดี๋ยว เอาให้น้ำข้นนิดนึง
อ่ะ ระวังจะเข้มเกินระวังจะเข้มเกินเดี๋ยวไปเติมมาทีหลัง อ่าอันนี้มายองเนส
ได้แล้วนะคะ
จ้ะ
โอ้สวย สมกับเป็น
สมกับเป็น
อะไรนะเบเบ
เบเกอรี่
อ่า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  อ่าจบไปยัง อ่าสาหร่ายอันนี้สาหร่ายต่อไปคือสาหร่ายค่ะ นี่อ่ะ
เขียวเขียว
เขียวเอออันนี้ก็เยอะหน่อยเมื่อกี้ไม่ได้ใส่เลยอ่ะจบเลยไหมเนี่ย จบเลยไหมเนี่ย
อร่อยแน่
อ่าไหนไหนไหนอร่อยแน่เลยอ่าอ่า อ่าอร่อยแน่ไหมชิเอะอ่ะอร่อยแน่ไหมชิเอะอ่ะอร่อยแน่ไหมชิเอะอ่ะอ่า อร่อยไหมอ่ะนัดอร่อยไหมอ่ะอร่อยไหมอ่าจบ